โอบกอดความโง่เขลา ของเราและทุกคน ในโลกที่ความรู้ถูกยกย่องให้เป็นสิ่งสูงสุด ความฉลาดถูกเชิดชูราวกับเป็นคุณธรรม และความสมบูรณ์แบบคือเป้าหมายที่ทุกคนต้องไล่ตาม คำว่า ความโง่เขลา จึงกลายเป็นคำต้องห้าม เป็นสิ่งที่น่าอับอาย และต้องหลีกหนีให้ไกลที่สุด เรากลัวที่จะถูกมองว่าไม่รู้ ไม่เก่ง หรือทำผิดพลาด เพราะกลัวจะสูญเสียการยอมรับจากสังคม และคุณค่าในตัวเอง แต่แท้จริงแล้ว การปฏิเสธความโง่เขลาของเราเอง คือการปฏิเสธส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ การพยายามที่จะเป็นคนที่รู้ไปหมดทุกอย่าง เป็นคนที่ทำอะไรไม่เคยพลาด เป็นการสร้างกำแพงที่ขวางกั้นเราจากโอกาสในการเรียนรู้ การเติบโต และการเชื่อมโยงกับผู้อื่น บทความนี้จะเจาะลึกถึงแนวคิดที่ว่า การโอบกอดความโง่เขลาของเราและทุกคน คือกุญแจสำคัญสู่ชีวิตที่มีความสุข ยืดหยุ่น และมีความหมายอย่างแท้จริง ทำไมเราถึงกลัวความโง่เขลา ความกลัวที่จะถูกมองว่าโง่เขลามีรากฐานมาจากหลายปัจจัย ค่านิยมของสังคม สังคมยกย่องผู้ที่ประสบความสำเร็จ ผู้ที่รู้รอบด้าน และผู้ที่ทำอะไรได้ดีกว่าคนอื่น เราถูกสอนให้เชื่อว่าความฉลาดคือความสำเร็จ และความโง่เขลาคือความล้มเหลว อัตตา อัตตาของเรามักจะสร้างภาพลวงตาว่าเราเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ และไม่มีข้อบกพร่อง เมื่อใดก็ตามที่ความโง่เขลาของเราปรากฏขึ้น อัตตาของเราจะถูกคุกคาม และทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด ประสบการณ์ในวัยเด็ก หลายคนอาจเคยถูกตำหนิ หรือถูกเย้ยหยันเมื่อทำผิดพลาดในวัยเด็ก ทำให้ความกลัวที่จะทำผิดพลาด หรือถูกมองว่าโง่เขลา ยังคงฝังอยู่ในจิตใจจนถึงทุกวันนี้ ความเข้าใจผิดว่าความโง่เขลาคือความไร้คุณค่า เรามักจะเหมารวมว่าคนที่ทำผิดพลาด หรือคนที่ยังไม่รู้เรื่องใดเรื่องหนึ่ง เป็นคนโง่และไม่มีคุณค่า ซึ่งเป็นการมองคนที่ผิวเผินและไม่เป็นธรรม โอบกอดความโง่เขลา พลังที่ซ่อนอยู่ในความไม่รู้ การที่เราสามารถโอบกอดความโง่เขลาของเราและของทุกคนได้นั้น เป็นกุญแจสำคัญสู่การปลดปล่อยตัวเองจากความกลัว และนำพาเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ การเรียนรู้และเติบโต ความไม่รู้คือประตูสู่ความรู้ หากเราไม่ยอมรับว่าเราไม่รู้ เราก็จะไม่มีวันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การกล้าที่จะถามในสิ่งที่ยังไม่รู้ คือจุดเริ่มต้นของการเติบโต ความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด ทุกความผิดพลาดคือโอกาสในการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การยอมรับความผิดพลาดจะช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาได้ตรงไปตรงมา ตัวอย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ทุกคน ล้วนเคยล้มเหลวและทำผิดพลาดนับครั้งไม่ถ้วน แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ และเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น จนนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ ความยืดหยุ่นทางจิตใจ ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ เมื่อเรายอมรับว่าเราไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ เราจะสามารถรับมือกับความผิดหวังและความล้มเหลวได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้น ลดความคาดหวัง การโอบกอดความโง่เขลาช่วยลดความคาดหวังที่ไม่มีอยู่จริงว่า เราจะต้องเป็นคนที่ทำทุกอย่างได้ดีไปหมด ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ความอ่อนน้อมถ่อมตน การยอมรับความโง่เขลาของเราช่วยให้เราเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน และเป็นมิตรกับผู้อื่นมากขึ้น ความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจ เมื่อเรากล้าที่จะแสดงความโง่เขลาของเราออกมา เราจะสามารถเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นที่ทำผิดพลาดได้มากขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์มีความจริงใจและลึกซึ้งยิ่งขึ้น การสร้างความไว้วางใจ การที่เราไม่แสแสร้งเป็นคนที่รู้ทุกอย่าง ทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัย และกล้าที่จะแสดงความเปราะบางของพวกเขาเองเช่นกัน อิสรภาพทางจิตใจ ไม่ต้องสวมหน้ากาก การที่เราไม่ต้องพยายามจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และมีความสุขที่แท้จริง ปลดปล่อยความกลัว การโอบกอดความโง่เขลา คือการปลดปล่อยตัวเองจากความกลัวที่จะถูกตัดสิน และความกลัวที่จะไม่ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น วิธีปฏิบัติ โอบกอดความโง่เขลาอย่างแท้จริง การโอบกอดความโง่เขลาเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ และนี่คือแนวทางที่จะช่วยให้คุณสามารถเริ่มต้นได้ ยอมรับว่าคุณไม่รู้ทั้งหมด บอกตัวเองว่า ฉันไม่รู้ เมื่อใดก็ตามที่คุณไม่รู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จงยอมรับและพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมาว่า ฉันไม่รู้ การทำเช่นนี้ช่วยลดแรงกดดันในตัวคุณ และยังเป็นการเปิดโอกาสให้คุณได้เรียนรู้จากผู้อื่นอีกด้วย กล้าที่จะถาม จงกล้าที่จะถามในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ เพราะการถามไม่ใช่เรื่องโง่ แต่เป็นเครื่องหมายของความกล้าหาญและความต้องการที่จะเรียนรู้
มองความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง เปลี่ยนมุมมอง เมื่อคุณทำผิดพลาด จงอย่ากล่าวโทษตัวเอง แต่ให้มองว่ามันเป็นเพียงบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ วิเคราะห์ความผิดพลาด เมื่อเกิดข้อผิดพลาดขึ้น ให้ใช้เวลาในการวิเคราะห์ว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดความผิดพลาด และคุณสามารถเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง ฝึกการหัวเราะเยาะตัวเอง ลดความตึงเครียด เมื่อคุณทำเรื่องที่ดูโง่เขลา จงเรียนรู้ที่จะหัวเราะกับตัวเอง การทำเช่นนี้ช่วยลดความตึงเครียด และทำให้คุณรู้สึกเป็นมนุษย์มากขึ้น ยอมรับความเปราะบาง การหัวเราะเยาะตัวเองคือการแสดงออกถึงการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของคุณ ให้พื้นที่แก่ความโง่เขลาของผู้อื่น อย่าตัดสิน เมื่อมีคนทำผิดพลาดหรือพูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง จงอย่าตัดสินพวกเขา แต่ให้พยายามทำความเข้าใจว่าทุกคนล้วนอยู่ในกระบวนการเรียนรู้ ให้การสนับสนุนและให้กำลังใจแก่ผู้อื่น ที่กล้าที่จะยอมรับความโง่เขลาของตัวเอง บทสรุป ความสุขที่แท้จริงเริ่มต้นที่การยอมรับ ในโลกที่ความฉลาดถูกยกย่อง การโอบกอดความโง่เขลาอาจเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แต่แท้จริงแล้วมันคือการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดเพื่อชีวิตของเราเอง การที่เรากล้าที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของเรา คือการปลดปล่อยตัวเองจากความกลัว และการสร้างพื้นที่สำหรับความสุขที่ยั่งยืน จงเริ่มต้นการเดินทางนี้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอให้ตัวเองเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เพียงแค่กล้าที่จะบอกว่า ฉันไม่รู้ และเรียนรู้ที่จะหัวเราะเมื่อคุณทำผิดพลาด เพราะเมื่อคุณสามารถโอบกอดความโง่เขลาของคุณได้แล้ว คุณจะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่มาจากการเป็นคนที่แท้จริงในทุกๆด้าน คุณพร้อมที่จะโอบกอดความโง่เขลาของคุณแล้วหรือยัง